หลังจากเช็คอินเข้าโรงแรมแล้วเราก็จะไปหาข้าวเย็นกินกันนะคะ พาคุณแม่มากินเบียร์เวียดนาม คุณแม่ชนแก้วหน่อยนะคะ ชนแก้วเชล เป็นยังไงบ้างคะมาเวียดนาม แซ่บบ่เบียร์แซ่บบ่
แซ่บนุ่ม
<laughs> นุ่ม
อร่อยนุ่ม
นี่เป็นบรรยากาศนะคะพามากินข้าวเย็นเนาะฝนตกปล่อยๆนะคะ
เออ ฝนตก เออ
เป็นถนนคนเดินเนาะแล้วก็จะเป็น เหมือน เมืองเก่านะคะ ฮอตพอตเวียดนามนะคะ น้ำซุป เหมือนต้มยำเลยเนาะ นี่เป็น รวมมิตรนะคะ <laughs> Thank you. น้ำจิ้มนะคะ ก็จะเป็นนี่เลย พริก
พริกกับเกลือผง
อันนี้อะไร อันนี้เกลือเหรอ
เกลือเกลือผง
เดี๋ยวขอแจะดูหน่อยนะว่ามัน
เกลือเกลือเกลือ
อันนี้นะคะ กิ้ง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  เกลือจริงๆด้วยแม่ <laughs> แต่ คุณลูก จะเอา
เราไม่ได้ซดเหรอเนี่ย
ผักลงไปก่อนนะ
เราไม่ได้ซดเหรอเนี่ย
เอาผักลงไปก่อน อุ้ย ผักยังมีชีวิตลอยได้ เนื้อมันก็อยู่เทิงๆดูเนี่ยเนื้อมันน่าจะอยู่ข้างล่างนะทำไม
เออ เนาะ ได้แยกไว้ เอาผักลงก่อน
โอ้ผักอยู่ข้างใต้นะคุณผู้ชมแต่ว่า
เออ เออ ผักหลายแหง
ทำไมเขาไม่เอาผักไว้ข้างบนแล้วก็เอาเนื้อไว้ข้างล่าง รู้สึกว่าเริ่มกินยาก เดี๋ยว
ไม่ใช่
ขอเอาผัก
เขา เขาย้อมแมว
ลง หม้อก่อนนะคะ เทเลยก็ได้แม่จับแล้วก็ ด้ำลงเลย
หนูมันสิหลายกว่าเฮากินจุ่มไปกินไปเรื่อยๆนะ
เออหนูบ่อยากให้เนื้อมันสุกแห้ง
แม่นเฮาคอยจุ่มกินไปเรื่อย
เอาให้มันเปื่อยๆ หนูสั่งเฝอให้เจ้าอยู่เด้
ๆฮะ
สั่งเฝออยู่เหมือนก๋วยเตี๋ยวนะยายก๋วยเตี๋ยวเนื้อนะ เพราะว่าเรารู้ว่าแม่ไม่ชอบกินมาม่า อร่อยไหมคะคุณแม่
อร่อยค่ะอร่อยมากเลยค่ะ หวาน
<laughs> กินเยอะๆนะคะ อันนี้ก็เฝอนะคะ อันนี้ก็เป็นปลาหมึกไข่นึ่งเนาะ ปลาหมึกนะคะ ปลาหมึกนึ่งเนาะ อร่อยนะคะ เป็นปลาหมึกไข่เนาะ คุณยายยกโป้งให้ แต่ว่าคุณยายไม่ชอบน้ำจิ้มนะคะ น้ำจิ้มมีแต่เกลือกับพริกกับมะนาวเนาะ
มีแต่เกลือ
คุณยาย complain เรื่องน้ำจิ้มนะคะ แต่ว่าอย่างอื่นก็คือโอเคเนาะคุณยาย happy กับ ของกินนะคะ
อันนี้ค่ะ
มื้อนี้ถือว่า
อร่อยเลยค่ะก็กินไม่หมดแล้วนะคะเนี่ยสองคนแม่ลูก
อันนี้ก็เป็นสตรอเบอรี่เวียดนามนะคะ เขาจะขายให้เรา อะไรนะ 150,000แต่ว่าเจ้าของร้านขายกับข้าวเขาต่อให้ได้ 8,000 นะคะ 8,000 แล้ว
เออ
แม่ค้าสตรอเบอรี่ก็บอกว่า งั้นก็เอา2 อันนะ
เออ
2 อัน 150,000โอเค2 อัน 150,000นะคะ2 อัน 150,000ก็เท่ากับเงินไทยเราก็ประมาณ200ต้นๆ210 บาทนะคะ เดี๋ยวมาชิมกันว่าสตรอเบอรี่เวียดนาม
อร่อยไหม
จะอร่อยแค่ไหน อันนี้เรามีตัวตายตัวแทน ตัวตายตัวแทนของเราอยู่นี่ เธอโปอยู่หรือเปล่า เธอชิมให้เราดูหน่อยชี้ว่าสตรอเบอรี่เวียดนามมันอร่อยหรือเปล่า
แล้วว่ามันเปรี้ยวหนูยังชื้อเลยเนี่ยอืม
ชิมดูสิ
อืมโอเคหวานอยู่ค่ะ
แล้วทำไมหลับตา
อืมหวานอมเปรี้ยว
หวานอมเปรี้ยวเหรอคะแม่
หวานอมเปรี้ยว
เอาเกลือไหม
ไม่เอา <laughs> เกลือก็ไม่ให้นะคะ
หรือว่ามันแถมเกลือหรือเปล่า
ไม่มีเกลือเลยค่ะ
ยายต้องชิมลูกสดลูกแดงๆถั่วนั่นไหมเออนี่นะอ่ะ
ก็มันแดงแล้วนี่ไง
มาชิมสิลูกแดงๆสดๆเลยไม่ต้องเอาเหลืองปลายน่ะนะ
ก็มันก็ หวานอมเปรี้ยวเหมือนกันนั่นแหละ
นี่นี่นี่ชิมลูกนี้เนี่ย
สุดยอดหวานอมเปรี้ยว
อ่ะงาม <laughs> ดูตา หวานอมเปรี้ยวหนูว่าเปรี้ยวเต็มเต็มเดี๋ยวเดี๋ยวก่อน